ไม่มีการแลกเปลี่ยนทางการค้าใด ๆ กับหัวข้อที่ส่งอุยกูร์ไปเลยนะคะ ไม่มีเลยนะคะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวทั้งสิ้น การที่เราจะคุยเรื่องการค้าเราคุยเรื่องการค้า อันนี้มันเป็นเรื่องของคน ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับสินค้านะคะ คนไม่ใช่สินค้าไม่แลกกันแน่นอน ข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดที่เราประสานเนี่ยเราประสานอย่างจริงจังและเป็นกิจจลักษณะ เราไม่ได้พูดกันเล่นๆนะคะ ทุกอย่างเป็นเรื่องที่จริงจัง แล้วก็ตัวดิฉันเองเนี่ยที่ไปเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่พูดออก public ในตอนแรกเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงด้วยเรื่องรัฐบาลด้วย แต่ว่าดิฉัน carry message นี้ไปเพื่อคุยและเพื่อไปยืนยันรับรองถึงความปลอดภัยนี้นะคะ เป็นเรื่องที่รัฐบาลรับทราบแล้วก็ต้องการจะทำให้ปลอดภัยที่สุด ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าข้อขัดข้องแม้กระทั่งตอนเดินทาง หรือทำอะไรที่ไม่เคารพสิทธิของเขา เช่นแบบทำรุนแรงหรืออะไรแบบนี้จี้ไปไม่มี ไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นภาพมาตั้งแต่ลงเครื่องเลย ก็คือเห็นแล้วว่าเขาได้กลับสู่ครอบครัวเขาจริงๆ ดิฉันถึงได้มีความมั่นใจว่าเมื่อกลับไปแล้วเนี่ยทางจีนก็จะดูแลคนกลุ่มนี้อย่างดีค่ะ